สวัสดีครับ พบกับรายการจิมมี่อาร์ตี้นะครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
EP นี้จะทำอะไรครับ
กำลังคิดอยู่ว่า
คิดว่าเราจะตั้งกระท่อมฟาง
กำลังหาทำเลว่าจะทำกระท่อมฟางตรงไหนแล้วอุปกรณ์อะไรก็ เอาเท่าที่มี อย่างที่เห็นนะครับกองฟางเอามาแล้ว เราจะทำให้เสร็จภายใน ก่อนตะวันตกดิน นะเดี๋ยวมาเริ่มกันเลย ตรงไหน
คนไหนตรงนั้นน่ะ
ไม่เอาตรงนี้เนาะ
ตรงนั้นน่ะมันเรียบดี ตรงนี้ไม่ต้องจะได้ขนฟางมากที่ไหน
เอา หันไปทางไหน
หันมาทางนี้
หันหน้าไปทุ่นเนาะ เราลงมันมาทางนี้เดี๋ยว
มันมาทางไหนหัวทงเถอะ เอาแบบนี้ไม่ลั่น
แล้วแต่เดี๋ยวผมเป็นผอ.เนาะ เป็นหน้าฝ่ายลูกน้องโอ๊ย แค่นี้เด้ หันมาจับ มันจะได้ พอนะประตูเข่านะ หมุนหลังคาใส่ได้ไหมครับเฮ้ยไปไงวะ
วันนี้คิดว่าจะเสร็จไหมครับ
เสร็จครับเสร็จ
ต้องเสร็จต้องเสร็จ
ตอนนี้ถึงขั้นตอนอะไรครับ
ตอนนี้ก็คือ ขึ้นโครง เราไม่มีไม้ไม่มีอะไรแต่โชคดีที่เรามี นั่งร้านจะเป็นนั่งร้านของวงดนตรี ราชสีมาเพชรลาพันธ์ซึ่งก็ปลดระวางแล้วเพราะทุกวันนี้เขาใช้ทัดหมดแล้วก็เลยอาร์ตก็เลยไปขโมยมาทำเนี่ยเดี๋ยวกำลังขึ้นโครงสร้างปั๊บแล้วก็เดี๋ยวเอาเชือกแล้วก็เราก็จะใช้ เหล็กตะเกียบก็หาไม้ตัวนี้มาทำเป็นแปเพื่อจะทำเป็นหลังคาให้เอาฟางขึ้นไปมุงได้แล้วก็ด้านข้างก็เราก็จะเอาฟางสุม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 เหมือนไก่อบฟางแหละประมาณอารมณ์แบบนั้น สนุกครับ เดี๋ยวรอดูอีกสักชั่วโมงหนึ่งน่าจะเรียบร้อย
ไว้อาร์ต อันนี้ตัดก้านตาลไปทำหลังคาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ฮ่าการตานก็ไม่อด
โอ้ยมึงก็ตัดให้กูจับได้ดึงอะไร
โอ้ มันมีการยาวๆมันจะไปข้างได้ไง
คมเด็ดๆด้วย
มันก็ จับใบลากไปถือ ไปจับอะไรก้านมันเรา
นี่จะ เป็นวิธีการสาธิต ลากก้านตาลลงทุ่ง
เปลจะผูกกันไหนเลย ทำให้มันยากก็ยากผูกให้มันยาก
โอ้ เสร็จแล้วครับ กระท่อมฟาง ถือว่าเป็นที่พัก สำหรับเราคืนนี้ผมกับอาร์ตนะครับ ก็เป็นที่เรียบร้อยใช้เวลา2 ชั่วโมงครับตามมาดูครับ เราจะมีประตู2 บานนะครับอันนี้จะเป็นเหมือน หน้าต่างอะหน้าต่างแบบอยู่กับพื้น
ให้ลมมาให้ลมมันโฟลว์มาเพราะว่าลมมาทางนี้
ให้ล มเรา ออกแบบไว้อย่างดีเพราะอาร์ตเป็นคนที่ออกแบบว่าลมมานี่ลมจะโกกนอน
ใช่ นอนเย็นสบาย
สบาย นอนเย็นสบายอันนี้ก็จะมีหน้าต่างอีกเนี่ยหน้าต่างนะนี่หน้าต่าง โล่งนะครับหน้าต่าง เฮ้ยพี่บัส หน้าต่าง
เจ้าของบ้านเดี๋ยวมันนอนก่อนเองว่าจะเมา
มาดู บรรยากาศรอบๆถ้า ท่านผู้ชมหรือว่าเพื่อนท่านใดนะครับ อยากจะมาพักได้นะครับพักฟรีนะครับเรามีห้องน้ำแล้วตอนนี้อะไรก็นี่มาดูข้างในก่อนก็ได้ นี่ครับ สบายครับ นอนได้หลายคนอาร์ตลองดู สบายชิวๆครับ
นอน4 คนก็ได้ครับ
ใช่ โอ้มันได้บรรยากาศมัน feel มัน feel มาก
เดี๋ยวผมเปิดหน้าต่างแป๊บนึงนะครับ
นึกถึงตอนสมัยเป็นเด็ก นี่มีหน้าต่างแล้วลมกลางคืนลมโกกแล้วเรามองไปทางนี้นะเดี๋ยวกล้องมองดูไปทางนี้นะว่า ตอนกลางคืนเราจะนอนดูดาวอ่ะโอ้โหเป็นโคตรฟินเลย อิจฉาผมใช่ไหมฮะ
มันมองทางนี้
อิจฉาพวกเราเนี่ย นะลงอันนี้เดี๋ยวตอนกลางคืน
เห็นไหม เห็นน้ำไหม เห็นน้ำแล้วเห็นดาวครับ
สบายสบายแล้วก็เดี๋ยวทำอาหารเสร็จปั๊บผมก็จะต้องเตรียมที่นอนเตรียมอะไรแล้วก็มานอนที่นี่นึกถึงตอนที่เราเป็นเด็กๆนอนแล้วมีความสุขรักกันแบบนี้ก็ได้ผัวเมียมานอน คุณหนุ่มคุณสาวก็รักกัน อย่างนี้ครับ
นี่
นะครับ
ไม่มีหมอนก็เอานี่ถุงกระสอบปุ๋ยนี่นอน
ใช่ นะครับ
ครับ
นอนสบาย
ใส่ขี้งัวมาเมื่อกี้
แล้วก็ คู่บ่าวสาวอะไรอย่างเงี้ยมาได้ วันนี้เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับ ไม่รู้ว่าจะมีประโยชน์ กับ
หรือไม่มีประโยชน์
ก็ยังไงฝากติดตามจิมมี่อาร์ตี้นะครับทางช่องราชสีมา Channel ด้วยกด Subscribe แล้วก็ติดตามเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับวันนี้เหนื่อยมากครับ2
ครับผม
ชั่วโมงแต่ว่าภูมิใจครับภูมิใจครับวันหยุดเราได้มาทำกิจกรรมดีๆ
มีเมนูอาหารทำอะไรครับ
อ๋อเดี๋ยวจะเป็น EP ต่อไปนะครับเมนูอาหารที่เตรียมไว้นะขอบคุณมากๆจากหนุ่มพงศธรนะครับจากใต้เลยนะครับเอาหมูป่ามาให้เราฟีดไว้เดี๋ยวทำให้กินนะครับ
หมูป่าบันนังสตานะ
ใช่แล้วก็
ใช่ไหม
อะไรนะปลาไหลด้วย
โอ้ปลาไหลเฉลิมพระเกียรติปลาไหลท่าช่างตัวเท่ากระบอกไฟฉาย
เออ
นะครับ
แล้วก็จะมีนี่อีกหมูสวรรค์นะครับหมูสวรรค์นะครับจากอาจารย์อนุสรณ์หินอาจมาจากอุบล
สวรรค์ โอ้อยาก FC แล้ว
นะครับที่ส่งมาแล้ว FC
FC อุดร
ใช่ FC อุดรด้วยนะครับ
มีหนังด้วย
หนังควายหนังควายภาพยนตร์ควายครับ
ครับอันนี้
เดี๋ยวตอนนี้สำหรับคลิปกระท่อมฟางก็นะครับฝากไว้ด้วยครับทำแบบนี้สนุกสนานครับให้เด็กๆได้เห็นกิจกรรมนะครับใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ครับห่างจากยาเสพติดนะครับจิมมี่อาร์ตี้สำหรับคลิปนี้
ครับ ครับ
EP นี้นะครับกับกระท่อมฟางขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีคร
ดีครับ
ับ ที่เสียงใคร
เสียงรถใครไม่รู้เมื่อกี้
บีบแต่ดังลั่นเลย
น่าจะมารบกวนหรือบุกรุก เนี่ยเชฟคันขาวเนี่ย
ไอ้เนี่ยเปล่าปปสป่ะ เชฟเขาเนี่ย
ไม่รู้
ไอ้จิมกูทำอะไรมาเปล่า เฮ้ยกัญชาเอาซุปเฮ้ยเอาซอสกัญชาเฮ้ย
ใครวะ พ่อเก็บไปก่อนพ่อ เก็บไปก่อน
เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำก่อนเด้อ
โอ้นักเลงจริง โอ้นักเลงจริง ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราขออนุญาตนิดนึงนะครับเพราะตอนนี้ไม่รู้รถใครมานะครับ ผมไปก่อนครับ
ลบเข้ากระท่อมกระท่อมกระท่อม
โอ้ยไปแล้วไปแล้ว
พ่อขับรถหนีเลย
ใคร
หมาใครครับ เขาบอกว่าเขามาหานักเลงแถวนี้
โอ้ย มาจับใครไหม มาจับใครไหม ตำรวจด้วยนะ
หมาใครครับ
หานักเลงเขาเนี่ยมีไหม
โอ้แถวนี้ไม่มีนักเลงหรอกครับ
โอ้ไม่ได้ไม่ได้เจอกันหน่อย ไม่รู้จักกำนันบัตรซะแล้วพวกมึงเนี่ย ขออนุญาตขออะไรยังวะเนี่ย